ยังไงก็ตายนะ ดูดแล้วก็ไถแบบนี้ไง นี่ไง นี่ไง <laughs> โอเค นี่ไง <laughs> ทุกคนเห็นไหมอ่ะ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung Gaming นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นมวยในตำแหน่ง jungle นะทุกคนหมายเทพรูปร่างใส่ในผมจะขึ้นให้นะ มาครับเกมนี้ เล่นมวยป่านะทุกคนเพราะว่าจากที่ผมลง อี พี ที่แล้วเนี่ยก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามานะครับว่ามวยไร้ประโยชน์บ้างเคลียร์ creep ช้าบ้างการป้อมก็ช้าตัวมันไร้ประโยชน์มา เกมนี้ที่ผมจะเล่นให้ทุกคนได้ดูนะว่า มวยมันไม่ได้กากขนาดนั้นนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะก็ทุกคนอย่าลืมว่าเกมมันเล่นเป็นทีมนะทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่สังเวียน
และอีกอย่างหนึ่งฮีโร่แต่ละตัวมันก็มีความสามารถ ของแบบของมันนะทุกคนก็ มันก็ไม่เชิงว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละแต่ว่า อืมไม่รู้จะพูดยังไงนะมาดูกันดีกว่าทุกคนอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนนะวะ มาดูมวยป่าแล้วทุกคน มวยก็มันเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่ามันแบบ เขาเรียกว่าโป๊กได้ดีนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โป๊กเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคนมันเป็นฮีโร่แบบ combo ชุดอ่ะ มาครับผม เรื่อง ซี ซี นี่ก็บอกเลยว่ามวยมันก็ไม่รองใครนะทุกคนถ้าเกิดแบบต่อยโดนอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่ไง เอาไปหนึ่ง first นะทุกคนโอเคแล้วกลับบ้านดีครับรออะไร เฮ้ย ว้าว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  ทุกคนเห็นไหม กาลีโอเคได้สองปะเนี่ย โอเคน่าจะไม่ได้นะ แต่ว่าเพื่อนผมจะเข้ามังกรแต่ว่าผมไม่พร้อมนะทุกคนมามวย first blood แล้วทุกคนดูให้จบนะบอกเลยว่าเกมนี้มันแน่
ทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ
เขาตี dark ไปแล้วแต่ว่าแก๊กดึงโดนสวยเพื่อน
Enemy has been defeated.
โอเคอะดูไม่กลับอย่างเงี้ยตายนะ โอ้ยเดี๋ยวผมไปดูนี่ดีกว่า โอเคยังไงก็ตายนะ โอเค
Defeated an enemy.
ดูดแล้วก็ไถแบบนี้ไง นี่ไง นะถ้าเป็นฮีโร่ตัวอื่นเนี่ยทำได้ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนนึกภาพออกไหม
โจมตี
มันก็มันก็เก่งในแบบของมันนะทุกคนก็
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมว่าคนที่ไม่ชอบมวยก็ น่าจะอคติมากกว่านะทุกคน ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นฮีโร่ที่ เก่งอีกตัวหนึ่งนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจม ตี
มาครับ
An enemy has been defeated.
มวยกากตัวมันไร้ประโยชน์เหรอ มาครับ
An ally has been defeated.
อ่าอย่างนี้ตายนะ นี่
ถอย
มารีบขึ้นไปรองเท้าเจาะเกาะเวทนะทุกคน
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
โอเค ตอนนี้เรามีเลสนะ โอเค เรามาสามมาสี่อย่างนี้ตายนะ ยังไงก็ตาย โอเค อืม รอดไปเพื่อนบังให้นะทุกคน อ้าว อัปเปอร์คัตไง
Has been defeated.
เป็นไง มวย มวยมันดุนะทุกคน มา ตอนนี้ได้รองเท้าจอกอเวทมาแล้วนะ เขายังไม่กลับด้วยนะทุกคน
An enemy has
โอ้
ถอย
been defeated.
โดนไปหนึ่งหมัด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เราต้องต่อยสักสอง หมัดนะทุกคน
super creep กำลังถูกส่งออก
An ally has been defeated.
โอเค
Double kill.
นี่ไง โอเค
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เดี๋ยวแล้วใครจะตีบ้าน เอาละ ไม่เป็นไรทุกคน
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
เดี๋ยวนะ อยากเอาดาวให้เพื่อน แต่ว่า ยีน่าเหรอ เฮ้ย กาลีก็เจ็บอยู่นะ นี่ไง <laughs> โอเค รอให้เข้าลำเสร็จนะทุกคน ก็ไม่มีปัญหานะ อยากให้ทุกคนเปิดใจนะ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ ผมมองว่ามัน มันก็เป็นฮีโร่ที่เก่งนะ มาได้บูมมาแล้วนะ ผมจะขึ้นเป็น อ่า มงกุฎเวทต่อนะทุกคน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แบบเน้นแบบเบิร์ดชุดเดียวหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ มา
Your team has destroyed a tower.
สวย โอ้โห อันนี้ผมพลาดเอง
Ally has been defeated. An ally has been
สัญญาณเน็ต มีปัญหา
โอ้โหอันนี้ผมอัน
defeated.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ติพลาดนะ ไม่เป็นไร
Legendary!
เฮ้ย ได้อยู่ แล้วยีน่ายังไง ยีน่า นี่ไง เค โอ ได้ป้อมด้วยนะทุกคน แล้วก็ทัมมิ่งดาร์กพอดีนะ
สัญญาณเน็ต โจมตี Dark Slayer
Destroyed a tower.
แต่ว่าข้างบนยังไง มาทุกคน
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
เดี๋ยวนะ ผมต้องไปเติมไฟว่ะ ผมจะไม่เอาเลยแหละ เหมือนจะมีประเด็นเหรอ โอเค มีประเด็นแน่นอนนะ
An ally has been defeated. Legendary!
โอเค หลบสวย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอาตอนนี้ผมได้มงกุฎเวทมาแล้วนะ เอาละ ดึงให้ได้สักตัวหนึ่งเพื่อน
อยู่กับ footwork
อือหือไม่โดน ต่อยไปหนึ่งหมัดอุ้ยแรงนะ
An enemy has been defeated.
นี่ไง
Legendary.
มาทุกคน เดี๋ยวนะ อ้าวอย่างงี้หลุดเดียวโรนัลโดวะเนี่ย เฮ้ย flicker โอเค รอดไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
เอาละ เพื่อน ดึง ดึงมา
เอาละนะ
เดี๋ยว โดนใครวะนะ อุ้ย อุ้ย โอเค เอาบู
ใช้พลังนี้อย่างเต็มที่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Shut down.
เฮ้ย เดี๋ยวนะอาดูเล่นแล้ว
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
มาดิครับ ยิงเลยเพื่อน
An ally has been defeated.
อ้าว โดน
Your team has destroyed a tower.
ไม่วันนี้ผมพลาด
Down.
ต่อยไม่โดนได้ไง
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
ถอย
Enemy onslaught.
เฮ้ย
Shut down.
แม่งดุจังวะทุกคน
Enemy double kill.
สวย
An enemy has been defeated. Shut down.
มาดิอัปเปอร์คัตเข้าไป
Your tower has been destroyed.
ไม่โดน อุ้ยโดนนะ เอ้าสวยเพื่อน นี่ไง
You have defeated an enemy.
แม่งสวยจ้า ตัดเลือดหน่อย ตัดเลือดหน่อยเมด มาครับ ผมต้องออกโอฟก่อนนะ ตอนนี้ผม late game แล้วผมต้องเข้า fight นะ เอาละ มาชิ้นต่อไปออกเป็น Staff of Null นะ จอเกาะใหญ่นะทุกคน ต้องมีนะ ต้องมี มันก็เป็น item สำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะทุกคน
ระวัง Dark Slayer ให้โจมตี Dark Slayer
แล้วตอนนี้ทำมีมังกรแล้วนะทุกคน โอ้โหโดนต่อย เห็นไหมทุกคนคิ้วกอดโดนต่อยไปหนึ่งหมัดก็เจ็บอยู่นะครึ่งหลอดเลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาได้ Staff of Null มาแล้วทุกคน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ผมรู้ว่าเขาต้องมากัน
footwork
ผมต้องได้คิวหนึ่ง อืมรอดเฉย รอดรอดเพราะ passive แล้วอันนี้ มาทุกคน เอาใหม่ คิวกอดชุดเดียวหายนะเมื่อกี้อีกหมัดเดียวเท่านั้นน่ะ
รวมตัว
มันของข้าทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครจะโดน
An enemy has been defeated.
โอเคพี่เทลโดน แล้วผมมีโอฟไงแล้วเพื่อนช่วยผมด้วยดิ
An enemy has been defeated.
โอ้ โหแล้วเพื่อนไปไหนหมด
You have been defeated.
<laughs> โอเคไม่เป็นไร ไม่จะตายกันหมดแล้วสองตัวเมื่อกี้ เอาลากเข้ามาแล้วก็เสียดัก
An ally has been defeated.
ไม่นะ
Ultimate! An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
<laughs> ทุกคนเห็นไหมอ่ะ หมัดเดียวหลับอ่ะ มาดิครับ โอ้โห โอ้โหโอ้ มาลุยกันต่อทุกคน เกมยังไม่จบตึงแล้วนะตอนนี้รู้สึกว่า ยังไงไปปิดแล้วข้างบน โอเคยังไงก็ได้ชัวร์นะ นี่ไง
You have defeated an enemy.
ถ้ามวยได้คอมโบนะบอกเลยว่าตายหมดนะทุกคน คือตอนนี้ผมเข้าไฟอาจจะลำบากนะแต่ว่าถ้าผมแบบ เดี๋ยวนะถ้าผมเดี๋ยวได้มาไปกันแล้วนะทุกคนเอาแล้วอุ้ย
Shut down.
บูมอุ้ย <laughs> ตาย
ถอย
เดี๋ยวนะคิวกอดมันตีบ้านอยู่ เพื่อนถอยก่อน
An ally has been defeated.
เดี๋ยว
หมัดของข้าทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ
เดี๋ยวก่อนเพื่อน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวนะ
Your tower has been destroyed.
โดนไปหนึ่งหมัดเคลียร์คลิปก่อน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An ally has
เฮ้ย ได้ไงอะทุกคน
Defeat.
โอเคผมทำเต็มที่แล้วนะคลิปนี้แพ้ผมก็จะลงให้นะ นะถามว่าเคลียร์คลิปช้าไหมมันก็เคลียร์คลิปช้าจริงนะทุกคนการบ้านช้าไหมการบ้านก็ยากพอสมควรนะแต่มันก็จะเก่งอีกด้านหนึ่งของมันนะทุกคนยังไงก็ทุกคนก็พิจารณากันเองว่ามันสมควรเล่นไหมนะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับมวยป่านะทุกคนก็สู้กันเยอะอยู่นะทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะสนุกนะทุกคนสำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามาก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮีโร่ก็มีความสามารถเฉพาะทางของมันนะทุกคนแล้วอย่าลืมว่าเกมเขาเล่นกันเป็นทีมนะทุกคนมันก็มีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดานะทุกคนโอเครับชมให้สนุกนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย